นี่จะมารีวิวบ้านตามที่อิมบอก นี่ก็คือห้องนอน อ่ะบางคนอยากเห็นหลังคาไหม อ่ะ โอเค ห้องน้ำไม่ต้องรีวิวหรอก แล้วก็อีกห้องนอนหนึ่ง นี่ ห้องก็ประมาณนี้ ไฟมีสี่ดวง ตรงนี้ก็ห้องโถง อันนี้ก็ห้องครัว นี่ นี่ก็ห้องน้ำห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง เช่นเคย ไม่จำเป็นต้องรีวิว ตรงนั้นก็คือหน้าบ้าน นั่นน่ะ หน้าบ้านก็ประมาณนี้ มีรถอีกคันอยู่ โอเค ในบ้านก็มีแค่นี้แหละ บ้านชั้นเดียว